EP ที่ 2 เขาพูดถึงคุณว่าอย่างไรในตอนนี้ เขาเอาคุณไปนินทากับคนรอบข้างหรือพูดเกี่ยวกับคุณกับคนรอบข้างว่ายังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะใน EP ที่ 2 ค่ะ มาดูพลังงานที่เกี่ยวข้องก่อน ว่าพลังงานที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้มีพลังงานใครที่เกี่ยวข้องกันบ้าง กับไพ่ที่จะเปิด 5 ใบต่อไปนี้ พลังงานที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้ 5 ใบ พลังงานใบแรกไพ่ The Devil คนที่เจ้าชู้มากมาย อาจจะเป็นคุณอาจจะเป็นเขาได้ที่มีพลังงานของคนที่มีพลังงานเต็มเปี่ยม มีพลังงานที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ พลังงานดึงดูดเพศตรงข้าม เออ ใช่ มีพลังงานแห่งแรงดึงดูดมากมายนะคะ เป็นคนที่มีแรงดึงดูดต่อเพศตรงข้าม เป็นคนมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม พลังงานของ Devil นะคะ อาจจะเป็นคุณอาจจะเป็นเขา พลังงานที่เกี่ยวข้อง ใบที่ 2 ไพ่10ถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คุณอาจจะเป็นคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้ว หรืออยู่ในเส้นทางของความรักที่กำลังอยู่ใกล้วันวิวาห์หรือมีการพูดคุยเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับการสร้างครอบครัวหรือการตกลงปรงใจที่จะแต่งงานเป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน ใบที่ 3 ไพ่4ถ้วย มีนกรกฎพิจิก ไพ่ของคนธาตุน้ำเหมือนกัน พลังงานความรักความสัมพันธ์ตอนนี้บางเรื่องมันอาจจะไม่เป็นใจ ไพ่10ไม้เท้า มีใครบางคนในความสัมพันธ์นี้ พลังงานของคุณเกี่ยวข้องมีคนเป็นคนที่มีภารกิจหรือว่างานมีปัญหาเรื่องงานเยอะแยะมากมาย ไพ่10ไม้เท้า หันไปทางไหน มีแต่เรื่องไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างงานเพื่อนฝูงพ่อแม่ญาติพี่น้อง มารุมมาตุ้มในจังหวะนี้ มันเป็นเรื่องที่แบบบอกเลยว่าพลังงานตอนนี้มันมีเรื่องราวที่ไม่เป็นใจเยอะแยะมากมาย พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ใบที่ 5 พลังงานของคนธาตุลม มิถุนตุลกุมไพ่1ดาบ พลังงานที่เกี่ยวข้องณตอนนี้เรื่องราวของคุณอาจจะเป็นคนที่เจออุปสรรคขวากหนามเกี่ยวกับเรื่องการงาน เรื่องครอบครัว เรื่องญาติญาติหรือเพื่อนฝูงที่เข้ามาเกี่ยวข้องในเส้นทางของคุณ แต่ในขณะนี้คุณได้มีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง หรือจะมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างในเร็วๆนี้ พลังงานคนที่เกี่ยวข้องมีธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ธาตุลม มิถุนตุลกุม กับไพ่5ใบที่เกี่ยวข้อง เรามาดูกันรายละเอียดของคนคนนั้น ที่เขาพูดถึงคุณกับคนอื่นๆ เขาพูดถึงคุณว่าอย่างไรบ้าง ในตอนนี้เขาคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณ หรือเอาเรื่องราวของคุณไปปรึกษากับคนรอบข้าง หรือเพื่อนๆของเขา เขาคุยกันว่าอย่างไร เรามาดูพร้อมๆกัน ขอรายละเอียดของคนคนนั้นของ FC พี่เมย์ เขาพูดถึง FC พี่เมย์กับคนรอบข้างเขาว่าอย่างไรบ้างคะ ขอโดยละเอียดค่ะ ขอตัวตนบุคลิกลักษณะของเขาก่อนในหนึ่งใบแรก บุคลิกลักษณะและตัวตนของเขาก่อนในหนึ่งใบแรก เด็กถือเหรียญ เด็กถือเหรียญขึ้นมา คนคนนั้นอาจจะมีวุฒิภาวะหรือมีความเป็นเด็ก ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้ใหญ่ที่มีความเป็นคนที่มีเหตุผล แต่ในบางจังหวะเวลาเขาก็มีอารมณ์ของความเป็นเด็กที่มีความสุขสนุกสนานแบบเด็กๆก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็พลังงานของคนคนนี้เป็นคนที่ทุ่มเทในการทำงาน ทุ่มเทในการพัฒนาตัวเอง ในการสร้างรากฐานความมั่นคงของตัวเอง อยู่ในพลังงานของคนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็เป็นคนที่พัฒนาตัวเองที่เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้น อาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณก็เป็นไปได้ เรามาดูนะคะ รายละเอียดที่เขาพูดถึงคุณ เขาพูดถึงคุณว่าคุณเป็นคนที่มีพลังงาน เป็นคนที่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วเป็นคนที่จัดการบริหารจัดการอารมณ์ตัวเองได้ดี แล้วมีความสุขในทุกสถานการณ์ มีความสุขได้กับสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบข้างกับของคุณ แล้วก็เป็นคนที่ชื่นชมแล้วก็รักธรรมชาติ ในตัวตนของคุณเป็นคนที่มีอารมณ์ความมั่นคงสูง มีความเป็นผู้ใหญ่สูง ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่9เหรียญ อารมณ์ความรู้สึกของเขาที่เขานำเรื่องราวของคุณไปพูด เขามองว่าคุณเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้ใหญ่ที่มีอารมณ์ความมั่นคง แล้วก็เป็นคนที่มีเหตุผลอยู่ได้ด้วยตัวเอง เป็นคนเก่งนะคะ ไพ่ใบที่2 เด็กถือถ้วย ไพ่ขึ้นมาเด็กถือเหรียญ เด็กถือถ้วย รักต่างวัยขึ้นมาอีกแล้ว พลังงาน รักต่างวัย อาจจะเป็นคุณ อาจจะเป็นเขาได้ ไพ่ไวท์เวอร์ซ่าได้ พลังงาน ตอนนี้พลังงานที่เขาพูดถึงคุณ มันเป็นพลังงานของความรักที่มันเป็นไปแบบบางทีคุณเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองในความเป็นเด็ก ใช้ความรักของเขาเป็นเครื่องมือ หมายความว่าอย่างไร คือการที่เขารักคุณมากมาย คุณก็กลายเป็นว่าเป็นเด็กที่ต้องการให้เขาสปอยให้เขาตามใจคุณในแบบที่คุณเป็นเด็กๆแบบบางครั้งบางคราวคุณไม่มีเหตุผล แต่ด้วยความเป็นเด็กของคุณนั้น เขาก็ชื่นชมแล้วก็รักในความเป็นเด็กของคุณที่ร่าเริงสดใสทำให้เขาอะรู้สึกว่าอารมณ์ดีไปด้วยนะคะ แบบเด็กๆนั่นเอง เขาก็ชื่นชมชื่นชอบในสิ่งนี้ในตัวตนของคุณด้วยเช่นกัน เรามาดูไพ่ใบต่อไปเขาพูดถึงคุณว่าอย่างไรอีก สิ่งที่เขาพูดถึงคุณไพ่เจ็ดเหรียญ คุณเป็นคนที่มีจังหวะแห่งการรอคอยกับผลลัพธ์ เป็นคนที่รู้จังหวะ เขาเรียกว่ารู้จังหวะ รู้เวลา เป็นคนที่ รู้จังหวะเวลาของการรอคอย มีความอดทน ไพ่เจ็ดเหรียญ ไพ่เจ็ดเหรียญ การรอคอยผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น คุณเป็นคนที่มีความอดทนรอคอยได้ ไม่ว่าจะนานสักเพียงใด ถ้าคุณมั่นใจในสิ่งที่เป็นการกระทำของคุณแล้ว คุณจะรู้ว่าจะต้องรอ รู้ว่ามันสำเร็จ แล้วสำเร็จแน่นอน แล้วเป็นคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์ คือเชื่อมั่นเชื่อใจว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะมันจะต้องเกิดกับคุณ แล้วคุณก็รอได้อย่างใจเย็น อย่างเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็มีเหตุผล นั่นคือสิ่งที่เขาพูดกับคนรอบข้างเขา แล้วคุณเป็นคนที่อบอ้อมอารี เป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่ใส่ใจ ห่วงใยดูแล แล้วเป็นคนที่อ่อนโยน คุยด้วยแล้วมีความสุข อยู่ใกล้แล้วมีพลังงานดีๆ เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกเบิกบาน แล้วก็สบายใจเวลาอยู่ใกล้ๆคุณนั่นเอง เหมือนคุณเป็นคนที่ มีจิตใจอบอ้อมอารีแล้วให้อภัยให้โอกาสคนได้เสมอนั่นเองนะคะ ไพ่เจ็ดไม้เท้า คุณเป็นคนที่ ไม่ยอมแพ้อย่าง เมื่อสักครู่ไพ่เจ็ดเหรียญ จังหวะแห่งการรอคอย อดทนรอคอย แล้วเป็นคนที่ต่อสู้ฝ่าฟันไม่ยอมแพ้สิ่งใดๆง่ายๆ ไม่ว่าจะอุปสรรคขวากหนามเยอะแยะมากมายแค่ไหน คุณจะเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ไม่ล้มเลิก ไพ่ใบต่อมาบอกว่าในบางครั้งบางเวลาในความเป็นเด็กของคุณ เวลาที่คุณหงุดหงิดใจหรือ มีอารมณ์แห่งการทะเลาะเบาะแว้งกัน สิ่งที่เขา ไปพูดกับเพื่อนเขาบางครั้งคุณชอบใช้คำพูดที่เป็นคำพูดที่ทำให้คนรักเจ็บปวดหัวใจ หรือชอบใช้คำพูดที่ไปสะกิดแผลคนอื่นให้เจ็บลึก ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ห้าดาบ ไพ่ห้าดาบคือการทะเลาะเบาะแว้งด้วยวาจาคำพูด เวลาทะเลาะกันใช้วาจาคำพูดเชือดเฉือน ทำให้อีกฝ่ายเจ็บปวดเสียใจ แล้วพลังงานของคุณทั้งคู่ คุณใช้ความเป็นเด็กทะเลาะกันบ่อยๆ มันมีพลังงานของการทะเลาะกันเกิดขึ้น ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สามไม้เท้า คุณอาจจะอยู่ห่างไกลกัน อยู่ไกลกันแล้วรอจังหวะเวลาการเดินทางมาพบมาเจอกัน อยู่ห่างไกลนะคะ อาจจะต้องข้ามน้ำข้ามทะเล บุกฝ่าฝ่าดง ผ่านข้ามมหาสมุทร <laughs> ข้ามน้ำข้ามทะเลอันเดียวกัน อยู่ห่างไกลกันแล้วมีจังหวะแห่งการรอคอยที่จะเดินทางมาหากัน กับไพ่สามไม้เท้า ไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่เดอะสตาร์ในความสัมพันธ์ครั้งนี้สิ่งที่เขา ชื่นชมชื่นชอบและเขาเอาไปคุย อาจจะเป็นเขาเรียกว่าเอาไปอวด เอาไปพูดอวดกับคนรอบข้างเขาว่าคุณเป็นคนที่สามารถเยียวยาจิตใจเขาได้ เป็นคนที่ให้แสงสว่างเขาได้ บางครั้งวาจาคำพูดของคุณที่พูดออกไป อาจจะให้คติเตือนใจในความเป็นผู้ใหญ่ของคุณ หรือว่าสิ่งที่คุณพูดออกไปด้วยความไร้เดียงสาของคุณ หรือว่าบางทีคุณพูดไปมันกลายเป็นว่าเป็นถ้อยคำที่สามารถให้สติเขาได้ แล้วก็ให้ความเบิกบานเขาได้ในเวลาเดียวกัน พลังงานของคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่เป็นที่รู้จักนะคะ เป็นบุคคลสาธารณะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ เป็นคนที่อาจจะเป็นดารานักร้องนักแสดงก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน พลังงานไพ่ใบต่อมา พลังงานในบางครั้งในจังหวะเวลา ที่ พลังงานของคุณน่ะเป็นคนที่มีคนหลายๆคนเข้ามาชื่นชอบเข้ามาหลงไหล แล้วในความรักครั้งนี้ ความรู้สึกที่เขามีเขาหวาดหวั่น ในความรักของคุณ เพราะว่ามีคนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเสน่ห์ในตัวของคุณด้วยเดอะสตาร์เป็นที่รู้จักแล้วเป็นที่หมายปองของคนมันทำให้เขารู้สึกว่าในบางครั้งบางเวลาความรักที่มีให้เขากลัวอาการหวั่นไหวของความรักว่าผู้คนหรือสิ่งแวดล้อมคนที่เข้ามาห้อมล้อมคุณจะเป็นคนที่มาหลงเสน่ห์คุณแล้วมาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณสั่นคลอนเพราะว่าพลังงานไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Tower ค่ะและไพ่ใบ ถัดมาเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้าไพ่อัศวินถือไม้เท้าไม่ว่าจะอุปสรรคขวากหนามไม่ว่าจะต้องเจอการเปลี่ยนแปลงในความรักแต่คนคนนี้ มองว่า เขาจะเป็นคนที่ใช้ความพยายามจะใช้ความพยายามในการเพียรพยายามที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ของคุณไม่ว่าจะเจออุปสรรคไม่ว่าจะเจอการเปลี่ยนแปลงใดๆไม่ว่าจะอยู่ในจุดที่มันถึงจุดที่แบบว่าดำมืดของสถานการณ์ความรักเขาก็จะพลิกผันให้สถานการณ์เหล่านั้นเปลี่ยนแปลงมาเป็นสถานการณ์ที่ไปในทิศทางที่ดีแล้วเขามั่นใจว่าคุณจะเป็นคนที่ร่วมมือร่วมใจหรือมี passion นะคะกับการที่จะฝ่าฟัน ไปกับเขานั่นเอง พลังงานไพ่ใบต่อมาบอกว่าเป็นไพ่ The Chariot The Chariot หรือราศีกรกฎนะคะ เป็นไพ่ที่มายืนยันว่าความรักของคุณ คุณทั้งคู่อาจจะเป็นรักที่อยู่ห่างไกลกันจริงๆ หรืออาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษา แล้วคนคนนี้เขาไปพูดให้ครอบครัวหรือเพื่อนฝูงญาติพี่น้องของเขาฟังนั่นเองนะคะ ในตัวตนของคุณ ว่าตอนนี้มันอาจจะมีจังหวะเวลาที่มีคนห้อมล้อมแวดล้อมคุณแล้วเขามีความกังวล กลัวความสัมพันธ์ครั้งนี้จะสั่นคลอนหรือพังทลาย แต่ยังไงก็แล้วแต่คนคนนี้จะไม่ยอมแพ้และเขามั่นใจว่าคุณจะเป็นคนที่จะต่อสู้แล้วก็ฝ่าฟันเพื่อความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ ให้ประสบความสำเร็จนั่นเอง บางครั้ง เขามองว่า คุณมีเรื่องราวที่ปิดบังเขาไม่บอกเขาให้เขาได้รับรู้ทั้งหมด ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เจ็ดดาบ ด้วยความห่างไกลกัน เขามีความกังวล ว่าบางครั้งจังหวะบางจังหวะบางเวลา เขารับรู้ได้ว่าคุณมีบางเรื่องที่คุณไม่บอกเขาทั้งหมด มีเรื่องราวที่ปิดบังซ่อนเร้นเขาไว้นะคะ คนนี้ จังหวะแห่งการรอคอยหรือความห่างไกล มันทำให้เกิดคลางแคลงใจแล้วกลัวว่าจะมีเรื่องราวปิดบัง แล้วเขามีความกังวลไม่อยากให้คุณมีเรื่องราวที่ปิดบังเขาเลย ไม่ว่าจะเรื่องอะไรอยากให้พูดคุยกันทั้งหมดเลย นี่คือสิ่งที่เขาไปพูดกับคนรอบข้างเขา และเขา มีความผูกพันกับคุณมากมายเหลือเกิน แล้วมันรู้สึกได้ มันรู้สึกความรู้สึกที่มีถึงกัน มันสามารถเซนส์สัมผัสของเขาด้วยความห่วงใย และคนคนนี้มันมีความรู้สึกผูกพันกับคุณมากมายเหลือเกิน มันทำให้เขารับรู้ได้บางครั้ง มันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่บอกเขา มันทำให้เขารู้สึกว่า ห่วงใยในความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่ามันจะมีอะไรที่มาสั่นคลอนความสัมพันธ์ หรือมันจะทำให้ความสัมพันธ์พังทลายหรือเปล่า เพราะว่าไพ่ The Tower ขึ้นมาปรากฏบนเส้นทางความสัมพันธ์ของคุณ แต่ในความรักของเขาที่มีให้คุณ มันเป็นความรักที่เหมือนกับความรักที่คุณมีให้เขา พลังงานความรักนะคะ เป็นพลังงานของราชินีถือถ้วย เป็นพลังงานความรักความเมตตา ด้วยคุณมีพลังงานที่ใกล้เคียงกัน พลังงานของเขา เขาอาจจะมีอายุน้อยกว่าคุณ เป็นไปได้นะตอนนี้พลังงานของเขาพัฒนาตัวเองสร้างฐานะความมั่นคง แล้วเขาก็รักคุณในตัวตนของคุณที่คุณเป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่มีพลังงานดีๆ ถึงคุณจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่ามีจิตใจดี โอบอ้อมอารีให้อภัยคนได้เสมอ ให้โอกาสคนได้เสมอ และคนคนนี้ก็รักในตัวตนนั้นของคุณ และเขาก็เป็นคนที่รักคุณในแบบที่คุณเป็น แล้วเขาก็ให้ความรักของเขาได้ในแบบเดียวกันก็คือมีทั้งความรัก ความเมตตา ความใส่ใจ ความห่วงใย แล้วก็การดูแลซึ่งกันและกัน ซึ่งในความรักครั้งนี้เขามองว่า ความผูกพันที่มีให้คุณนั้น ยิ่งห่างไกลกันนะคะยิ่งห่างไกลกันมากแค่ไหน มันยิ่งทำให้ความผูกพันนั้นมากขึ้นเท่านั้น แต่สิ่งเดียวที่เป็นกังวลก็คือการปิดบังซ่อนเร้น หรือการที่คุณอยู่ในหมู่คนเยอะๆ ที่ผูกพันหรือว่าเกี่ยวพันเกี่ยวโยงกับคนเยอะแยะมากมาย เขากลัวใจคุณ กลัวสิ่งแวดล้อม กลัวใครบางคนที่จะมาทำให้ความรักของคุณเกิดสั่นคลอนนั่นเองนะคะ แต่ว่าคนคนนี้ไพ่ขึ้นมาไพ่ปิดท้ายไพ่ The Magician ไพ่ The Magician เส้นทางความรักของคุณเขามีความเชื่อมั่น ในพลังงานในตัวตนของคุณอะเขาไปบอกกับเพื่อนๆของเขาว่ายังไงก็แล้วแต่คุณไม่ว่าคุณนะจะอยู่ในแวดวงของคนที่เยอะแยะมากมายมาห้อมล้อมตัวคุณ แต่ไม่ว่าจะมีสถานการณ์ใดๆ คนคนนี้จะเป็นคนที่ทำทุกอย่างเพื่อให้ความรักของคุณทั้งคู่นั้นประสบความสำเร็จ ไพ่ The Magician ขึ้นมาทำทุกวิถีทางไม่ว่าจะหนทางใดที่จะให้คุณได้อยู่กับเขา เขาจะทำทุกวิถีทาง เพราะว่าคนคนนี้มั่นอกมั่นใจว่าในความรักครั้งนี้ เขาจะต้องเป็นคนที่ชนะใจพิชิตใจ และได้ใช้ชีวิตกับคุณนั่นเอง เรามาดูไพ่ Romance Angel กันนะคะ ว่าไพ่ Romance Angel จะอธิบายเพิ่มเติมว่าอย่างไรกับคนคนนี้ที่วันนี้นะคะใน EP ที่ 2 เขาพูดถึงคุณ มีพลังงาน ซึ่งมีเซนส์ที่เขาสามารถรู้สึกได้ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่ได้บอกเขาทั้งหมด ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่7ดาบ แล้วในเส้นทางนี้มีไพ่ The Tower ขึ้น กลัวว่าความเรื่องพลังงาน กลัวว่ามันจะมีเรื่องราวที่ทำให้สถานการณ์ความสัมพันธ์เปลี่ยนแปลงไป แต่อย่างไรก็แล้วแต่เขาจะไม่ยอมปล่อยมือคุณ อย่างไรก็แล้วแต่ความผูกพันรักมั่นในคุณนั้นยังมีอยู่แล้วเขาจะเป็นคนที่ทำทุกอย่างเพื่อพิชิตใจคุณแล้วเพื่อให้ได้อยู่ในเส้นทางความสัมพันธ์นี้กับคุณ เรามาดูไพ่ Romance Angel ค่ะว่าไพ่ Romance Angel จะอธิบายเพิ่มเติมว่าอย่างไรไพ่ใต้สำรับมาบอกว่า New Love การกลับมาของเขา ตอนนี้จังหวะรอคอยของการกลับมาได้พบเจอกัน แล้วการกลับมาของเขา มันจะเป็นรักในบทใหม่ เรื่องราวใหม่ๆ ความรักครั้งใหม่ หรือการพัฒนาความสัมพันธ์ในแบบใหม่ๆ จะเกิดขึ้นในเส้นทางความรักของคุณ Playfulness ให้มีความสุขสนุกสนาน ให้พลังงานของคุณเป็นพลังงานในทิศทางบวก มีความสุขเข้าไว้ แล้วคุณจะดึงดูดเรื่องราวดีๆ เข้ามาในเส้นทางความรักของคุณนั่นเอง ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ passion คุณทั้งคู่มี passion มีความหลงใหลต่อกันสูงมากๆ และนั่นคือแรงดึงดูดชั้นดีที่จะทำให้คุณทั้งคู่กลับมาได้เจอกันได้เร็วขึ้น แล้วไพ่ขึ้นมาใบนี้ attraction นะคะ มีแรงดึงดูดต่อกันสูง ไพ่ใบที่ 5 Unrequited Love ในจังหวะนี้เวลานี้มีใครคนใดคนหนึ่งที่พลังงานความรักของคุณทั้งคู่ ยังเป็นพลังงานความรักที่ มันยังดึงดูดไม่เพียงพอ Unrequited Love ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ทำให้คุณห่างไกลกัน แล้วความห่างไกลกันอาจจะมีใครบางคนที่ไปใส่ใจสนใจในเรื่องภารกิจหน้าที่ของตัวเองก็คือ เรื่องการทำงานหรือสิ่งที่ตัวเองต้องทำนะคะ ตอนนี้ก็เลยให้ความสนใจหรือว่าความรักของคนทั้งคู่นั้นนะคะมีพลังงานของความรักที่ไม่เท่ากัน ไม่ดึงดูดกันเพียงพอ ไพ่ใบสุดท้ายมาบอกว่า calling in your soulmate การที่คุณณตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกได้ถึงพลังงานของเขาหรือตัวตนของคุณเองที่เป็นคนที่ใช้พลังงานการอธิษฐานเพื่อให้ได้อยู่เป็นคู่กันแล้วได้สมหวังได้ใช้ชีวิตด้วยกัน มีพลังงานใครคนใดคนหนึ่งที่อธิษฐานให้ได้เป็นคู่แล้วอยู่ด้วยกัน อาจจะเป็นเขาอาจจะเป็นคุณ ไพ่ขึ้นมา พลังงานในวันนี้มีการอธิษฐานร้องขอเพื่อให้ได้อยู่เป็นคู่กัน ด้วยความห่างไกลนะคะในตอนนี้พลังงานสิ่งที่เขาพูดถึงคุณ เขาชื่นชม แล้วก็ชื่นชอบในตัวตนของคุณที่คุณเป็นคนที่แข็งแกร่ง เป็นคนที่เข้มแข็งในอารมณ์ มีความมั่นคงในอารมณ์ แล้วมีความเป็นผู้ใหญ่ถึงแม้บางครั้ง คุณจะใช้ความเป็นเด็ก มีการทะเลาะเบาะแว้ง หรือใช้วาจาคำพูดที่เชื่อเฉือนบ้าง แต่เขาก็ยอมรับในตัวตนของคุณ แล้วก็จะมาพิชิตใจคุณนั่นเอง เรามาดูข้อความถ้าเขาพูดคุยกับคุณได้ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ พี่เมย์ <laughs> พูดติดอ่างแล้ว เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ ข้อความมาดู 5 ข้อความที่จะเปิดต่อไปนี้ Sweet fruits will be there for you บอกว่าผลไม้ที่แสนหอมหวาน ยังไงก็จะอยู่ตรงนั้นสำหรับคุณสำหรับเราเสมอ ความหมายก็คือเมื่อถึงเวลาที่ใช่ทุกอย่างมันจะเป็นไปอย่างง่ายดาย เหมือนกับได้ลิ้มรสผลไม้อันแสนหวานในจังหวะเวลาที่ผลไม้นั้นใช้เวลาในการเติบโตแล้วก็แก่แล้วก็สุกให้คุณได้ทานอย่างหอมหวาน ก็คือจังหวะเวลาของสิ่งที่ใช่จะมาในเวลาที่ใช่ การที่คุณได้ลิ้มรสความสุขในแบบที่เขาเรียกว่าเป็นความสุขสมบูรณ์จะมาในเวลาที่ใช่เสมอนั่นเองนะคะ ไพ่ใบที่2 Feel to me feel about my love เขาบอกว่าคุณรู้สึกถึงความรักของเขาไหม คุณรู้สึกหรือเปล่า เขาส่งความรักของเขามาถึงคุณตลอดเวลา You are my star my moon my sun คุณคือดวงดาว ดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ของฉัน เป็นทุกดวงเลย คุณคือแสงสว่างกลางใจนั่นเอง มาดูใบที่ 4 Can you choose me to be with คุณจะเลือกฉันให้เป็นคู่ชีวิตคนที่มีชีวิตอยู่กับคุณไปตลอดได้ไหม เลือกที่จะมีชีวิตอยู่กับฉันเป็นคู่กับฉันได้ไหม สิ่งที่เขาอยากจะถาม ข้อความที่ 5 ข้อความสุดท้ายค่ะ I'm always beside you เขาบอกว่าเขาอยู่เคียงข้างคุณเสมอ รู้สึกถึงเขาว่าความรัก ความห่วงใย ความผูกพัน เขาส่งมาให้คุณเสมอ และเขาอยู่เคียงข้างคุณเสมอนั่นเอง และนี่ก็คือคนคนนั้นนะคะที่เขาเอาเรื่องราวของคุณไปคุยกับคนรอบข้าง และคนคนนี้เป็นคนไกลที่อาจจะมีอายุแตกต่างจากคุณ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า แต่เป็นคนที่มีเหตุผล เป็นผู้ใหญ่แล้วกำลังสร้างเนื้อสร้างตัว ตั้งใจทำงาน ใส่ใจในการทำงานของเขาตอนนี้ เขาคิดถึงคุณ แล้วเขาพูดกับเพื่อนๆ หรือคนในครอบครัวของเขา เขาชื่นชม ชื่นชอบในตัวคุณ และนี่ก็คือไพ่ในวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิป ขอบคุณมากๆสำหรับการกดติดตาม การกดกระดิ่ง และการกดไลค์ กดแชร์ หรือการคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้พี่เมย์นะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกัน หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานบวกและเก็บพลังงานบวกนี้ไว้เพื่อดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิต พี่เมย์ขออวยพรให้ทุกคนสมหวังในความรัก แล้วก็มีชีวิตที่มีความสุขในทุกวัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ